สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ สวนป่ากล้วยค่ะ จะพาไปเก็บ ของกินของ <laughs> คุณแม่มือใหม่นะคะ หรือว่าที่ไว้สำหรับเพิ่มน้ำนมนะคะ หรือว่ากับข้าวของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในดงป่ากล้วยนะคะ หลายคนก็น่าจะสงสัยนะคะว่าออกเดือนแล้วเหรอ ยังไม่ออกนะคะ ก็เห็นแต่ตัวรักกุมอยู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เราก็จะไปเก็บปลีกล้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งเอาไปทำกับข้าวเย็นนี้นะคะ เพิ่มน้ำนมหรือว่า อะไรอะเขาเรียกว่ายังไงเนี่ย เพิ่มน้ำนมแล้วก็เป็นของกินของคุณแม่มือใหม่นั่นเองค่ะ ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวตามน้องเข้าไปในป่ากล้วยเลยค่ะ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเองนะคะ ไม่ได้ไปไกลค่ะ นี่ก็จะเป็นสวนของคุณป้านะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านค่ะ กล้วย ส่วนมากกล้วยก็ จะเป็นอาหารหนูอาหารกระรอกไปนะคะ มันสุกแล้วไม่มีใครกินค่ะ นี่ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ดีกล้วยก็อยู่ใกล้ๆอยู่นู่นหนึ่งหัวค่ะ กระบอกนู่นค่ะ แต่ว่าต้องปีนขึ้นดอยนะคะ หนูอาบน้ำแล้ว หนูก็เลยไม่ปีนดีกว่าค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่มันใกล้ๆนะคะ กล้วยออกเยอะมากเลยค่ะ นี่ก็กล้วย กล้วย ส่วนมากก็ป้าก็จะเก็บไปให้หมูนะคะ ให้หมูค่ะ ตรงนี้ เราก็ขึ้นมาจนถึงตรงนี้ มันอยู่สูงเหลือเกิน นี่เดี๋ยว ทุกคนเราได้ของกินมาแล้ว นี่ค่ะ หัวปลีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกงนะคะ ซึ่งก็หัวเดียวก็พอแล้วนะคะ ที่จริงมันมีเยอะมากค่ะ แต่ว่าหนูกินคนเดียวนะคะ ก็เลยเอาหัวเดียวก่อนค่ะ ถ้าอยากจะกินก็ค่อยมาเก็บใหม่นะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านนิดเดียวเองค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันเลยค่ะ ไปละ นี่ค่ะ ทุกคนพอกลับมาถึงที่บ้านนะคะ แม่ก็มาแกงไก่ค่ะ แกงข้าวเบอร์ไก่นะคะ วันนี้ นำเสนอเมนูด้วยแม่ของหนูนั่นเองค่ะข้าวเบอร์ไก่ค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวเบอร์ไก่ใส่ไก่แห้งนะคะ หรือว่า ปากีเนเรียกว่า บักเกอร์เออร์นั่นเองค่ะ บักเกอร์เออร์ค่ะผักกาดแห้งนะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ อย่าบอกว่าใส่ผักกาดแห้งแล้วก็อร่อยมาก และสุดท้ายมาหนูก็กินไม่ได้อยู่ดี <laughs> ไก่นะคะ แล้วก็ผักกาดแห้งนี่เป็นของหมักดองนะคะ กินไม่ได้ค่ะ อดค่ะ ได้แต่กลืนน้ำลายไปนะคะ ว้าว เมนูวันนี้น่ากินจังเลย เดี๋ยวเราค่อยทำแกงของเราดีกว่าค่ะ